วัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาเก็บลูกพลัมจ้ะ เริ่มสุกละ เริ่มสุกอีกแล้วจ้ะ ทยอยเก็บไปทีละลูกสองลูกเพื่อนๆเอ้ย มันเยอะจ้ะ ปีนี้อย่างที่บอกอ่ะ มันร้อนช้านะ แล้วก็เข้าหน้าหนาวแล้วผลไม้มันก็นานสุกจ้ะ เดี๋ยวจอยจะพาทุกคนเก็บกันเลยจ้า บีบบีบบีบ เค้นเค้นเขาเหมือนเดิมเลยจ้ะทุกคน นี่ เห็นแดงๆอย่างนี้เขายังไม่สุกหมดเด้อทุกคนเอ้ยนู่นน่ะ อุ้ย งาม ดู ฝรั่งเขาก็กินเหมือนกันละจ้ะ คนทำงานกับจอยเขาก็เก็บไปเหมือนกัน เนาะ แต่ว่าไม่ได้ไปถ่ายเขาอะจ้ะทุกคน ไปถ่ายเขาไม่ได้หรอก บางคนเขาก็ ไม่ชอบออกกล้องออกสื่อเหมือนเรา เขาต่างกันไง ใครมาวันไหนก็เก็บกันวันนั้นน่ะจ้ะ มาเก็บบางทีจอยไม่ได้มาทำงานจอยก็ไม่ได้เก็บ เหมือนลุงพันโลงเขาก็เก็บของเขาจ้ะ นี่นะอู้ยอันนี้งอมๆเลย ทุกคน นี่นี่นี่ลูกนี้ นี่ นี่นี่นี่ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะเด้อผลไม้ เพราะว่า ปีนี้ อย่างอื่นไม่ได้ไปเก็บไงทุกคน นี่ นู่นนะ เห็นไหม นู่นนะ เราต้องเลือกเอาจ้ะ เห็นไหมทุกคน กินสดๆจะอร่อยกว่าอบแห้งตากแห้งจ้ะ ชอบใครชอบมันเนาะ ที่นี่ส่วนใหญ่อะเพื่อนๆ พวกจอยมีกินอยู่ตลอดอยู่แล้วไง ไม่ต้องไม่จำเป็นที่ต้องอบ อบจ้ะ เพราะว่ามันหาซื้อได้จ้ะ นะ คือมันชอบไม่เหมือนกันอะทุกคน จอยไม่ชอบแบบอบไง จอยชอบแบบสดๆ เก็บกินจากต้นอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ วันนี้ก็เอาถุงมา ถุงแบบไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่นะ นี่จ้า โอ้ยร่วงเห็นไหมนี่ ถ้าร่วงลงนี่เขาก็ พวกไอ้นี่ก็กินจ้ะ พวกกระต่าย ลูกเล็กเกินไปจอยก็ไม่เอาไปจ้ะ ปล่อยไว้ให้กระต่ายเขากิน กระรอกกระแตอย่างเงี้ย เนาะ มีสัตว์กินอยู่จ้ะ พวกกระรอกกระแตเนี่ย เขาปีนต้นมาเก็บไม่ได้ มากินไม่ได้ เขาก็กินอาศัยกินลูกร่วงๆอ่ะ โอ้ย ทุกคน นั่นนะอู้นั่น ลูกเน่าก็เยอะ โอ้นั่น นี่นี่ นี่จ้ะ จอยก็เก็บเอาไปแบ่งให้เพื่อนจอยพี่ทราย พี่ทรายกินได้กินทุกปีแกไม่ต้องมาเก็บจ้ะนะ แกไม่ต้องมาเก็บหรอกเพราะว่าเข้ามาไม่ได้จ้ะคนนอกเข้าไม่ได้จอยก็เก็บไปให้พี่ทรายกินนะจ๊ะ นะ เอาไปแบ่งกันกินเอา ดูดิ มันเขย่ามือจอยจนเป็นรอยหมดเลยเพื่อนๆกิ่งมันนะ นะจ๊ะเพื่อนเราเข้ามาไม่ได้ในสถานตรงนี้เราก็เก็บไป จอยก็เก็บไปให้พี่ทรายทุกปีแหละจ้ะไม่ต้องกลัวหรอก จอยได้กินพี่สายก็ได้กินจ้ะ ไม่ได้ห่วงกันอยู่แล้ว จอยกับพี่สายไม่ห่วงกันกินอยู่แล้วจ้ะ เรื่องของกินเนี่ย มีอะไรก็แจกกันตลอด อย่างที่คนเห็นนั่นแหละ นี่ นี่จ้ะ นี่อย่างเงี้ย งามเนาะ สีอะนะ เริ่มงอมเริ่มสุก เริ่มสุกเริ่มสุกแล้วจ้ะ เนี่ย โอ้ยมันจะร่วงจากมือ นี่จ้ะทุกคน นี่ยื่นออกไป มือแม่นาค เห็นไหมนั่นน่ะ ใต้ใต้จ้ะใต้ใต้ใบเยอะ นี่ นี่จ้ะทุกคน ใต้ใต้นะ เอาไปบ่มก็ได้จ้ะแต่ว่ารสชาติมันก็จะไม่หวานเหมือนตอนที่มันสุกคาต้นนะจ้ะ เห็นไหม ทุกคนเขาก็มาเก็บกันนะจ้ะเขามี เออ บัตรเข้าออกโรงเรียนอยู่คนไหนทำงานในเนี้ยเขาก็มาเก็บกันจ้ะ นะ แต่เก็บคนละเวลากับจอยไง ตอนเขามาจอยอาจไม่เห็นเขา ตอนจอยมาเขาอาจจะไม่เห็นจอยอะไรประมาณนี้จ้ะทุกคน ใครว่างตัวไหนก็มาตอนนั้นจ้ะ บางคนเขาก็ไม่อยากกิน เพราะว่าท้องไส้ไม่ดี แต่บางคนก็กินก็มีจ้ะอย่างที่จอยบอกอะจ้ะ คนชอบก็มีเนาะคนไม่ชอบก็ก็มี นี่ นี่ลูกโตๆข้างล่างทุกคน บางทีมันก็สุกนะเห็นยังไม่แดงนี่ก็สุกอยู่จ้ะ นี่สุกงอมอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยจ้ะออก เขียวๆแบบชมพูชมพูเงี้ย ก็ก็สุกอยู่จ้ะ ได้เยอะอยู่ จอยไม่ชอบเอาใส่ในช่องแช่แข็งนะจ๊ะทุกคน เพื่อนๆบางท่านบอกแนะนำให้จอย ใส่ในช่องแช่แข็งจอยไม่ชอบจ้ะ จอยชอบกินแบบสดๆถึงเวลามันหมดหน้ามันจอยก็ไม่ได้หิวแล้วจ้ะจอยจะกินแต่ตอนช่วงที่มันมีฤดูกาลของมันนั่นแหละ พอหมดฤดูกาลแล้วจอยก็ไม่อยากกินแล้วจ้ะ เพราะกินอิ่มแล้วไง จอยก็เอาไปไว้ให้ย่าจอยด้วย แล้วก็น้าสาวแฟน นี่ เห็นไหม อือน่ะ นี่ ใส่ถุง ช่วงนี้ฝนตก ลูกเขาก็จะออกเน่าๆนะเพื่อนๆนะตอนกินก็ระวังจะมีหนอน ตอนกินก็แกะดูกันก่อน ข้างใน มันจะมีหนอนอยู่ นี่จ้ะ นี่ ได้เยอะอยู่นะหิ้วหลัง เอแขนหลุดอีก นี่ นู่นนะ เห็นไหม ใต้ใต้ใบเนี่ย นู่นนะ พอแดดมันส่งไม่ถึง ใบมันเยอะน้ำฝนเยอะ ก็แบบ ร่วงทิ้งจะจะเน่าทิ้ง ซื้อเขากินก็แพงจ้ะนะ พูดถึงนะถ้าไปซื้อตามตลาดก็แพงอยู่แต่จอยไม่เคยซื้อจ้ะ ส่วนใหญ่ ก็เก็บตามนี้แหละ ตามที่ทำงานจอยหรือแล้วก็จอยปลูกเองนี่แหละจ้ะ ปลูกต้นเดียวก็กิน แบบไม่หวาดไม่ไหวจ้ะทุกคน บางคนบอกให้จอยปลูกปลูกเพิ่มขึ้นอีกจอยไม่ปลูกก็จะ แค่นี้ก็กินไม่หวาดไม่ไหว นั่นแหละทุกคนดู เห็นไหม ต้องเลือก แบบเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาจะเอาลูกแบบไหน ลูกเล็ก ลูกใหญ่ ลูกประมาณไหนอย่างเงี้ยจ้ะเลือกได้เลย เยอะนะทุกคน เห็นไหมกิ่งนึงนี่กิ่งนึงนี่ หนักๆนี่ เยอะอยู่ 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 เลือกเอา จะเอาลูกใหญ่ลูกเล็ก เลือกกันไป เลือกไม่ถูกกับเพื่อนเยอะเกิน เยอะเกินจ้ะ อุ้ยนะชนกล้องอีก ดูพวงนี้ดิ ดูนะ ใหญ่ๆเลย พวงใหญ่ๆ อุ้ยนะร่วง ปล่อยเขาร่วงไป เออตัวนี่ได้กิน กระต่าย กระต่ายกระรอกจะได้กินมั่ง จอยก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะ เก็บได้หนึ่งถุง นะ มันดกเกินเพื่อนเราไปไม่ไหวหรอก มาเมื่อไหร่ก็ค่อยๆเก็บทีละถุงสองถุงอะไรประมาณเนี้ยจ้ะ เนี่ย สะอิงสะออนไหม แดงดีเนาะ สีสวย ร่วงทิ้งเลย ถ้ามันร่วงก็ปล่อยให้พวกกระรอกกระแตกินจ้ะ เนี่ย ลูกไหนร่วงๆจอยก็เอาไว้ให้พวกกระต่ายกับกระรอกกินเพื่อนๆนะ แต่อยู่บนต้นนี้เยอะอยู่จ้ะ เดี๋ยวก็ ลุงพานโลงคนที่ว่าทำงานด้วยกันมาเก็บจ้ะ ไม่ต้องกลัวว่าจอยจะเก็บหมดหรอกจ้ะ มันเยอะ แล้วคนที่ทำงานในนี้เขามีกุญแจเข้าออกของเขา เขามาเขาก็เก็บอะจ้ะ ถ้าใครคนไหนเขาไม่มาเขาก็ไม่อยากกินเขาก็ไม่มาเก็บหรอก เนาะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะกินคนเดียว ลุงพันโลงเขามาเขามาเปิดประตูรั้วโรงเรียนทุกวัน เขาเก็บของเขาทุกวันจ้ะนะ เก็บไปให้ลูกให้เต้าเขา เก็บไปให้เพื่อน เขา เยอะ เยอะแยะมากมาย ไปจ้ะกลับบ้านกันทุกคนทีนี้ ถึงบ้านแล้วจ้ะ โอ้โห หิ้วแทบตายเพื่อนๆอยู่ในถุงอีก อืม ก็ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆบ้านจอยไกลพอสมควรจ้ะ เราจะชิมให้ดู น้ำ ฉ่ำมาก นู่นนะ หวานจ้ะ เนื้อหวาน เปลือกจะออกเปรี้ยวๆ ที่ว่าจอยคิดว่าที่จอยถ่ายดีๆนะ ท้องเสียเนี่ย เป็นเพราะเปลือกจ้ะ ธาตุอ่อนก็จะท้องเสียง่าย ถ้าใครธาตุหนักก็จะทำให้ถ่ายดีจ้ะ หวาน ไม่ค่อยมีลูกเน่า ทุกคน ไม่ค่อยมีลูกเน่าจ้ะ อีกคำเดียวจอยก็ขอตัวลาแล้วจ้ะ อืม เมล็ด นี่แหละจ้ะ จอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย